พลตำรวจตรีจิรสันต์แก้วแสงนอกรองผู้บัญชาการกองบัญชาการตำรวจนครบาลและโฆษกกองบัญชาการตำรวจนครบาลขอประชาสัมพันธ์ข่าวสารให้ประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนได้รับทราบกรณีมีการชุมนุมของกลุ่มต่างๆทั่วพื้นที่กรุงเทพมหานครวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อการเดินทางของประชาชนดังนั้นจึงขอแจ้งข้อมูลข่าวสารด้านการจราจรเพื่อประกอบในการวางแผนการเดินทางและหลีกเลี่ยงเส้นทางอาจได้รับผลกระทบจากการชุมนุมดังนี้จุดจัดชุมนุมและเส้นทางที่อาจได้รับผลกระทบจากการชุมนุม หนึ่ง กลุ่มเครือข่ายสมาชิกกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกรจะมีการชุมนุมบริเวณหน้ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ซึ่งกระทบบริเวณถนนราชดำเนินช่องคู่ขนานฝั่งกระทรวง สอง กลุ่มสภาประชาชนแห่งชาติสภาประชาชนแห่งโลกเวลา หกนาฬิกาและกลุ่มผู้ชุมนุมชาวยูเครนในไทยเวลา สิบนาฬิกาจะมีการชุมนุมบริเวณสถานทูตรัสเซียซึ่งจะกระทบทางเท้าหน้าสถานทูตรัสเซียและถนนซับ สาม กลุ่ม People ศิลปินเพลงเพื่อราษฎรเวลา สิบห้านาฬิกาจะมีการชุมนุมบริเวณเกาะพญาไทอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิซึ่งจะกระทบบริเวณทางเท้าเกาะพญาไท